อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแสลงต่อธาตุหรือกระทบต่อธาตุทำให้เกิดธาตุแปรปรวนไปเกิดความผิดปกติเกิดที่ตั้งแรกเกิดของโรคบนตัวธาตุใดธาตุหนึ่งก็คือถิ่นที่อยู่ของคนเรานี่แหละครับ ถิ่นที่อยู่ของคนเราก็เรียกว่าประเทศสมุฏฐานนะครับซึ่งเขาก็จำแนกเหมือนทั่วไปที่เราแบ่งกันเป็น4ภาคอะ ประเทศไทยเราแบ่งเป็น4ภาคครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้อย่างเงี้ยนะครับนะภาคเหนือเนี่ยนะเกิดที่สูงเขาเรียกเป็นประเทศร้อนมันจะแสลงหรือกระทบต่อธาตุไฟเกิดเตโชธาตุสมุฏฐานได้ง่าย พอภาคอีสานเนี่ย เขาเรียกเป็นประเทศอุ่นนะ เกิดที่น้ำกรวดทรายเป็นประเทศอุ่นมันจะกระทบต่อธาตุน้ำหรืออาโปธาตุได้ง่ายภาคกลางมันจะเป็นลักษณะเป็นที่น้ำฝน นะน้ำฝนเปลือกตมก็จะเป็นประเทศเย็น ก็จะกระทบต่อวายโยธาตุหรือธาตุลมได้ง่าย แล้วก็ภาคใต้ นะเป็นลักษณะที่เกิดเป็นน้ำเค็มเปลือกตม พวกนี้เขาเรียกเป็นประเทศหนาวนะครับประเทศหนาวกระทบต่อธาตุดินหรือปฐวีธาตุได้ง่ายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะงงเอ้าทำไมภาคเหนือเป็นประเทศร้อนล่ะอากาศมันเย็นกว่า ภาคใต้ซะอีกภาคใต้อากาศร้อนจะเป็นประเทศหนาวได้ไงซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมเองก็ใช้เวลาศึกษาข้อมูลอยู่หลายปีกว่าจะเข้าใจตรงนี้นะครับถ้าเป็นอุณหภูมินะอุณหภูมิความหนาวความเย็นเนี่ยเขาเรียกเป็นอุตุสมุฏฐานมันสัมพันธ์กับฤดูกาล แต่ถ้าเรียกประเทศสมุฏฐานเขาใช้ ปริมาณของแสงปริมาณของแสงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เนี่ยมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของคนเรานะตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ภูมิภาคที่ได้รับแสงมาก เขาจะเรียกเป็นประเทศร้อน ภูมิภาคที่ได้รับแสงน้อยเขาจะเรียกเป็นประเทศหนาวนะอย่างภาคใต้เนี่ย ฝน8แดด4นะครับชัดเจนนะฮะฝน8แดด4เพราะฉะนั้นนี่เขาก็เลยเรียกว่าภาคใต้เป็นประเทศหนาวซึ่งก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนภาคใต้ในการอาหารการกินใช่ไหมภาคใต้ก็เลยต้องกินอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนคนภาคใต้ก็จะทำอาหารการกินที่มีรสเผ็ดร้อนนะครับไม่อาจจะไม่เผ็ดอย่างเดียวมีเผ็ดร้อนด้วยนะครับส่วนประกอบเพราะอะไรเพราะว่าโดยหลักเขาถือว่าเขาเกิดอยู่ในประเทศ น้ำเค็มเปลือกตมซึ่งถือว่าเป็นประเทศหนาวได้ความเข้มของแสงน้อยได้ความร้อนจากดวงอาทิตย์น้อยเพราะฉะนั้นอาหารการกินก็จะมีรสเผ็ดร้อนนะเข้าไปเติมนะครับซึ่งจะทำให้ ชีวิตหรือ ครองธาตุได้อย่างสมดุลมากขึ้นนะครับ